ครับสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ และเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบหลายเดือนเลยครับผมที่ผมไม่ได้ พาทุกท่านมาชมการต่อนก วันนี้ผมพาเจ้ามะกามาครับผมใส่พุ่มเนี้ยครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตลาดนัด แถวถนนนิมิตรใหม่นะฮะ ก็มาช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงแล้วล่ะครับผม มาถึงก็ขันเลยนะครับผมใช้ได้เลยครับผมเจ้ามะกา รอติดตามชมนะครับพี่น้องครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ แหย่ไม้ขึ้นไปนี่ขันเลยนะครับผมใช้ได้เลยครับผมไปเข้ามาแล้วเข้าร่วมแล้วครับผม นกเข้าร่วมครับ ขู่แล้วครับ มากาขู่แล้ว นกป่าก็เสียงกลางๆนะครับ คูเก่งนะครับเจ้ามะกาเนี่ยคูเก่งคูยาวมาก ใส่ยังไม่ถึง5 นาทีนะครับพี่น้อง คูกันอยู่ครับ เสียดายครับพี่น้องครับผมไม่ได้ติดกล้องนะครับผมคิดว่าเขาจะไม่ขันครับผมนี่ครั้งแรกที่ผมพาเขาออกมาเลยนะครับ สงสัยจะยาวแล้วครับผมนกตรงนี้มันน่าจะนกเหนียวแล้วครับผมเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีช็อตเด็ดถ้ามียังไงเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฟังเสียงเจ้ามะกากันครับผม เป็นนกเสียงกลาง เสียงกลางลงหองๆนะครับ คูไม่เลิกอะครับอยู่บ้านนี่คูไม่เลิกเลยคูยาวมาก พ่อค้าแม่ค้าก็จะทยอยกันมาแล้วครับผมช่วงบ่าย2 โมงบ่าย3 โมงตลาดนัด อาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับผมพี่น้องครับต้องกราบขออภัยนะครับผม เงียบไปแล้วครับ เงียบไปแล้ว เราไปชมกันดีกว่ามั้งครับ นะครับรถก็เริ่มมาแล้วครับผม ได้ยินแต่เสียงเจ้ามะกาเรียกตลอดเลยครับ นกป่าไม่มีตอบโต้เลย พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเข้าทยอยกันมาแล้วครับสงสัยผมต้องเอาย้ายแล้วนะครับ ไปดูกันครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะย้ายไป ฝึกแถวสวนมะม่วง ต่อเลยครับ โอ้ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับเสร็จมะกาแล้วครับผม โอ้ นกติดยังเอาไม่เลิกเลยครับ เอาแล้วเรียบร้อยเจ้ามะกาแล้วครับผม เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูนะครับพี่น้องครับ สักครู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เสร็จเจ้ามะกาจนได้ครับผม นับหนึ่งแล้วครับผมนี่ครับมาดูตัวตนเจ้ามะกากันครับผม นี่ครับ เป็นนกที่ สายป่านะครับคารมดีมากนะครับผมเรียกคำคูคำเลยนะครับนกตัวนี้ ยังไงฝากติดตามผลงานเจ้ามะกาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอารถ ไปเอาที่ใส่นกมาก่อนดีกว่าครับผม รอสักครู่ครับผมเดี๋ยวแกะตัวมาให้ดูครับ มาดูตัวกันครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เริ่มเลยครับ แต่ไม่รู้กี่กุกนะครับผมพี่น้องบินเข้าร่วมเลย เถียงกันสักพักหนึ่งครับ เป็นนกตัวใหญ่มาก ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หาง12เส้น โอเค หน้าแหลมๆครับพี่น้อง โอเคครับมาแล้วครับผม
กี่ตัวแล้ววันนี้
ฮะ
กี่ตัวแล้ว
เพิ่งมาครับผม
โอ้โห
ก็มาต่อตรงข้างหลังตรงนั้นนะครับพี่
โอ้ ได้เลย
ฮะแป๊บเดียวครับผมไม่ถึง5
กี่กุ๊กอะ
นาที
นี่กี่กุ๊กอะ
ผมไม่รู้ว่ากี่กุ๊กมันบินเข้ามาร่วมเลย
เจอ
ฮะ แต่เสียงกลาง
เอา เสียงกลาง
ครับผม
เอาละดี
ครับ
ไปเลี้ยงไว้ก่อน
ครับผมมันนกใหม่ด้วยครับผมก็เลยเอามาฝึกดู ไปเอ้ามากา ไปอะ เอาดิ เอาแต้มแรกมาแล้ว เอาดิ เอาดิ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับฝากติดตามครับเดี๋ยวผมไปสวนมะม่วงต่อครับผม มีอะไรดีไหมเนี่ย ดูสิ โอ้มันแรงหมาน <coughs> อ่ะโอเคครับพี่น้องมาละแต้มแรกเจ้ามะกาเอ้ยเอาอะไรลูก เอาดิ โอเคครับพี่น้องไปกันต่อครับ โอเคครับทุกท่านครับ ผมก็มาถึงที่หมายแถวป่าสวนมะม่วงที่ผมเคยมานะครับ ล่าสุดผมมานี่ไม่ค่อยมีนกนะครับผมไม่รู้หายไปไหนหมด นะครับใช้เวลาเดินทางก็สักประมาณ 5-6 นาทีได้ครับผมก็มาถึงที่หมายแล้ว มาลุ้นดูกันครับว่าเจ้ามะกา หมาย2นี่จะเล่นหรือเปล่านะครับผมฝากติดตามครับผม เดี๋ยวไปหาที่ใส่กันครับผม ครับพี่น้องครับ ของต้นเป็นต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ นี่ครับ ดูความนิ่งของมะกาครับผม อายุของเขา3 ปีแล้ว นะครับกำลังเข้า3 ขวบนะครับผม นกป่าแถวเมืองกาญนะครับผมถือว่านิ่งเลยแหละครับผม นะฮะ โอเคครับฝากติดตามครับผมจะมีนกป่ามาเล้าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเงียบกิ๊บเลยครับผมรอดูครับ เริ่มแล้วครับ หลังจากที่นั่งรอสักประมาณ3 นาทีครับ เงียบเสร็จแล้ว <laughs> นกป่าเงียบเลยครับไม่มีเสียงเลย รอลุ้นดูครับพี่น้องครับ ถือว่ามาฝึกเขาครับผม ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ โอเคครับกำลังโยนหาอยู่ครับผม รอลุ้นครับพี่น้องครับไม่รู้นกป่าหายไปไหนหมดครับผม รอลุ้นนะครับพี่น้องครับ เจ้ามะกา ทั้งเรียกทั้งคูครับผม โยนโยนแล้วก็คูคูแล้วก็เรียกสลับกันไปครับไม่รู้ เป็นไงครับไม่เห็นมีนกป่ามาโต้ตอบนะครับผม เข้าไปดูแล้วครับพี่น้องครับนี่ก็จะ4 โมงเย็นแล้ว ก็ถือว่า ผ่านครับผ่าน ถือว่าเล่นดีมากๆเลยครับผมสำหรับเจ้ามะกา จะลองดูครับผม เดี๋ยวไปเอาลงนะเผื่อจะได้อีกสักไม้ครับผมจะไปที่ไหนนั้นยังไงติดตามกันครับผม ไปกันครับพี่น้องครับ โอเคครับ ไม้ที่3ของวันนี้ครับผม นี่ครับ หลังโลตัสครับผม แถวโลตัสนี่ครับมาลุ้นดูครับผม แบบนี้เลยครับผม ไม้สุดท้ายแล้ว นี่ก็4 โมงเย็นแล้วครับผม ติดตามครับพี่น้องครับ เปิดฉากแล้วครับผม เปิดฉากก็เรียกแล้วก็คูแล้วก็โยนแล้วครับผม สำหรับเจ้ามะกา รอลุ้นครับพี่น้องครับ ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เห็นนกไม่ได้แล้วครับ ตีตะไลแล้วครับปุ๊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 บนู่นครับ เห็นนกไม่ได้นะครับ เจ้ามะกานี่ ทั้งเรียกทั้งคูเลยแหละครับ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับผม นกแถวนี้เยอะครับ ไม่เงียบอ่ะลูก ว้าบโอ้โหตีแต่ไรครับผม นกแถวนี้มันเหนียวครับ รอลุ้นครับพี่น้องครับ มาแล้วครับคารมมาเต็มเลยครับผม อยู่ในตรงกลางจอนี่นะครับผม ต้นกฐินนะครับ แม่ ได้ยินเสียงนกเจ้ามากาขันขึ้นนี่ตีตะไลกันวุ่นไปเลยนะฮะ แต่ไม่ยอมร่วมหรอกครับผม ไว้ฝึกนกนะครับแถวนี้ครับ ฟุกจริงๆถึงจะได้ครับ ไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่านะครับผมเสียงครับพี่น้อง มากากำลังดึงอยู่ครับ ไม่เข้าก็โยนแล้วครับผมเจ้ามะกา แววดีครับ ผ่านครับผ่านครับ อีก5 นาทีก็จะ5 โมงเย็นแล้วครับพี่น้องครับ หมายนี้ก็สงสัยจะแห้วเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ครับ บินกันให้วุ่นไปหมดครับแต่ไม่ยอมสู้สักตัวครับผม ยังไงก็ชื่นชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องวิชัยสร้อยสุวรรณด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้องครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ผมกับเจ้ามะกาก็คงลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับผม